พี่ปะพี่ได้ตาย
มันอยู่แคสหลังบอมอยู่แคสหลังบอม หลังบอมตัวหนึ่งพี่ปาดได้นะพี่แจ็คอะ ซ้ายพี่อยู่ซ้ายตัวหนึ่งอยู่ซ้ายตัวหนึ่ง เหมือนจะไปขวาละ ซ้ายปะ หลังบอมมาพี่แจ็ค ไอ้เชี่ย
การมีอยู่หน้าเจาะโล่อยู่ไหนไม่รู้
อยู่หลังหมดเลยอยู่ซ้ายวายหมดเลย หลัง
เฮ้ยเอ้า
หน้าจอหน้าจอ
แม่ง พี่แจ็คแม่งเล่นตลกกูแล้ว เข้ามันดันมาผมพี่ยังยิงปืนไฟ
มันดันมาหาที่ก่อนแล้วยิงไฟใส่ตีมัน
อยู่ห้องเล็กห้อง
อยู่บูอยู่บูอยู่บู
วิ่งเข้าเกม
แอดไม่ตาย
เมนมาเหรอ
จะฟาวตาย
สวยสวย สวยมาก
ใครไม่รู้ตายอ่ะ
อุ้ย
โอ้โดนวอลแบ
ในนี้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 
หน้าจอแล้วกูว่าพี่ดูด้านขวาสุดอยู่
ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย
โดนเข้าเฮ้ยอยู่ เดี๋ยวคัตตอมเดี๋ยวคัตตอม เล่นโดนเล่นโดนเล่นโดน ต่อยบันได
ได้โซเฟียได้โซเฟีย
เบรกนะต่อยระเบียงเบรกนะ
กลับมาก
ได้โซเฟียได้โซเฟียได้
โลแล้ว
เฮ้ยมันจับ
ไม่ไหวก็ถอยมาแล้ว
เลมอนไม่ตายเลมอนเจ็บหนัก
โอ้ยเหี้ยบักไม่ตายพี่เวิร์กช็อปมา
ตายบักตาย อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอก อ๋ออยู่วีซ่า
เลมอนอยู่ซีซีนะล่าสุดอะอาจจะลงเมน
ซีซีหรือวีซ่า เหมือนได้ยินเสียงอยู่วีซ่าว่ะ
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง เว็บ
ห้องตัวกระเป๋าห้องตัวกระเป๋า
ตายตาย
ห้องตัวกระเป๋า โซเฟียนะห้องตัวกระเป๋า
อันนี้แบ็คเบียดนะที่พี่ยิงอ่ะ
ไม่เจอว่ะ เดี๋ยวรอดับ
มีคนอยู่ข้างหลังไอ้นั่นเปล่าวะ ผมเข้านะตามอน
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอารุณี
เฮ้ยเวฟมันน่าจะอยู่ในห้องเล็กทางซ้ายเนี่ยหน้าจออ่ะตายยัง
สองตัวเลยสองตัวเลยมีตัวไอ้ตี
แผ่นได้ไหมอ่ะมอน
มีตัว
มอนแผ่นมัน
มีอีกตัว
อันนึงอันนึง
อารุณีลง
อยู่
ตาย
เนี่ยแผ่นเลย
สวย
แทนทำไมอ่ะ
เย็ดเย็ดเย็ดก็เลยได้พูดก็เลยได้พูด
ไม่เว้ยมันอยู่ตรงหน้านี่กูแพนไม่ได้
นี่ไงพี่ก็ล็อก
ที่วางหลังบอมนี่
ไม่รู้แล้ววางหลังบอมมันวางได้
พี่ตอนนี้หน้าจอมาอย่าง
มันห้อย
สวยพี่
อุ้ยทำไม FPS ตกอ่ะ FPS เหลือ50เวฟ oh my god
ห้องหลังเปิดแล้วนะ
FPS ร่วง
หน้าต่างบูมีนะหน้าต่างบูมีนะแอดแม่งพยายามมาก
ตายตรงไหนโย
หน้าต่างหน้าต่างปาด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 
Breaking your ally wasn't very challenging, but I found ways to have fun.
เบจ่า
เย้ยไม่อยู่ตรงนี้เฉย
ไม่เวฟเมื่อกี้กล้องแผ่นนะเมื่อกี้กล้องแผ่น
แบงเลยพี่แบงเลยพี่แจ็คแบงเลย
เพื่อนเหลือหนึ่งเพื่อนเหลือหนึ่งเลยเอ็ด
ถอยเถอะพี่ถอยเถอะถอยเถอะเฮ้ย
โอ้โหพี่แจ๊
เบจ่าครับเมื่อกี้กล้องแผ่นนะครับ
ค พี่แจ๊คดูพี่แจ๊คยิงอีกโคตรปั่นเลย
โหแล้ววิ่งแบบไม่หันเลยอ่ะ
ยิงไม่โดนเลย2 เมตรเกือบแล้ว
เมื่อกี้กล้องแผ่นเบนจ่านะครับ
เป็นล่อไงหา
แพนเตอร์
เอา
แพนเตอร์หลังวองบี
เฮียแถบเดียวกูตายฝั่งป่า
สวยพี่
ตายตาย
เข้าเลย
เปียโนเปียโนหลังบอมบีหลังบอมบี
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาเลย
พี่ยังเล่นกล้องเหรอห้องน้ำห้องน้
เอ้ย timing ชิบหายมันอยู่ตรงนั้นแหละห้องน้ำไปเปียโน
ำห้องน้ำพี่ฟีฟีฟี
โอ้โหโดนแถบ
ขับคานห้องน้ำไปเปียโนพี่ซ้าย rotate นั่นแหละตีนมัน
เดี๋ยวเอง
สวย
เออ
OpFor neutralized. Mission successful.
แล้วเลือดโลไหม
โอ้โห
ตีสองแม่ง
เออ
ไม่เดี๋ยวมันสกิดโดนนัดเดียวไม่ตายไง เอาแบบชัวร์ๆได้หลายๆนัดหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ฝั่งขวาเอาเลย
ได้แล้ว
ซีโฟเอ้าพี่ไม่เห็นหรอ
สวย
ไหลเลยพี่ชาย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูก็ไม่ทัน เฮ้ยตึ๊ดตรงไหนอ่ะ
บันไดนี้ป่ะ
บันไดล่างๆอ่ะบันไดตรงแจ็คอ่ะ
Found a bomb. You must defend
สวยสวย
defuse ดับ defuse ดับ defuse ดับ
จะบอกนะว่า scope ผม bug
15 seconds.
เวลา11วิ
10 seconds.
โอ้โดนพอส
5 seconds
ออกไปแล้วลานเอา
Friendly last operator standing. We have been eliminated.
เราไม่มีตัวยิงเลยพี่
หน้าลานเอามาใส่พวกกูอย่างเดี๋ยวเพิ่งนะ
ขอตาย
เล็งไว้นะเล็งไว้นะ
ไปแล้ว
ล่าสุดโอ้ยยิงไม่ตายเว้ยมึงถึกจังวะ
A bomb has been located.
ทางซ้ายของห้องน้ำสวยตายแล้ว
หน้าบอกคนนี้เหมือนเดิม
ไม่ต้องพีกสู้ไม่ต้องพีกสู้สะกบ
ไอ้อะขึ้นอ่ะอ๋อสวัสดีบายตาย
สวยพี่มันจ้องจะเล่นผม
โอ้โห
ใครอ่ะใคร
เหลืองดูเหลือง
อยู่เหลืองเหลืองพับเหลืองพับเหลืองแคท
ขวาขวา
แต่แคทตายแคทตอนมันเข้ามาเลย
ไอ้ตรงนี้ปิดไหมครับ
You must protect your bombs from being defused by Op 4.
อ้าวเฮียแชมเปี้ยนเหรอ
ตายด้วยเฮีย
นี่ไงอย่างเดียวไม่สนสกอร์
เลนฟอสเจาะจะเสร็จแล้ว
สวยติดแถบเข้าแล้วเข้าแล้ว
เลนฟอสแตกครับเลนฟอสแตก
เข้าเอแล้วสวยโอ้โห
เทปป่ะ
2 2 2
ในไซส์เอ้ยในไซส์ไม่อยู่ตรงโต๊ะ
เว็บตรงนี้เว็บเล่นไหลมาแล้วเลข4อ่ะ
หน้าผม
ข้างหลังนะข้างหลังนะเว็บ
แตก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 
Operate. 15 seconds left. 10 seconds left. One op 4 remaining. One friendly remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
โอ้ยเด็กเหี้ย
Op 4 eliminated. Mission successful. You have dropped the defuser.
Took Talon 8! Set to Talon 8. I'm reloading.
Op 4 last operator standing. The defuser is no longer in your possession. The defuser is now secured.
Enemy eliminated! Reloading! Cover me!
Op 4 last stop standing. 15 seconds left. Bomb defusion.